สวัสดีตอนเย็นๆครับ ทุกคนครับ โอ้ดูบรรยากาศท้องฟ้าครับ งามบองามบอ <laughs> พามาอยู่ที่สระนะครับ จะพาเพื่อนๆมาให้อาหารปลานะครับ มาดูซิว่าผมเอาอะไรมาให้ปลากินนะครับ โอ้บ่มีหัวอาหารเลยนะครับเพื่อนๆ อะ ผงชูรสหรือผักเพยานะครับ อันนี้ก็ใบมะละกอ <laughs> มาดูกันว่าปลากินหรือเปล่านะครับ เลี้ยงแบบลดต้นทุนนะครับ โอ้น้องเขาลุม กินผงชูรสใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆ อยู่ที่นี่ต้องปรับตัวนะ ไม่มีเงินซื้อหัวอาหารให้กินนะ กินตามมีตามเกิดนะ <laughs> อะมาดู อึ๊บ มา ไปมะละกอ กินไหม กินอยู่นะครับเพื่อนๆเห็นไหม เออ ผมสังเกตให้พืชใบหยิกๆอย่างเงี้ยมันกินหมดเลยนะครับ ใบมันใบ ผงชูรสนะครับ กินหมดเลยนะครับ เลี้ยงง่ายๆนะเพื่อนๆเนาะ ลดต้นทุนไม่ต้องซื้อหัวอาหารนะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติไป นะครับ โตช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้เร่งเอาไปขาย <laughs> เลี้ยงไว้ดูเล่น <laughs> อะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เอามาแชร์ประสบการณ์นะครับ ว่าใบอะไรที่ ปลามันกินบ้างนะครับบางทีเราก็ไม่รู้ ก็ ปล่อยทิ้งไปนะครับ ลองโยนนะมันให้ ลองโยนให้ปลาดูนะมันถ้ามันกินโอเคแหละนะเห็นไหมมันก็ตอดใหญ่เลยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นใบมะละกอนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ สวัสดีครับ